สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ที่นี่ Misasaki in Wonderland ค่ะ ก็พาเพื่อนๆมากินชาบูนะคะ ร้านใหม่ที่เพิ่งมาเปิดที่เมเจอร์ปิ่นเกล้า ร้านนี้มีชื่อว่า
ข้าน้อยขอชาบูชาบูชาบู
ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบหก บาทนะคะ อันนี้ยังไม่รวม แวต แล้วก็ยังไม่รวม service charge อีกนะ แล้วก็กินได้ หนึ่งชั่วโมงกับอีก ยี่สิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าข้างในเป็นยังไง ตามไปดูกันเลยค่ะ โอเค สำหรับคนที่สั่งบุฟเฟ่ต์เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาดูอันนี้คือเป็นแบบ ที่สั่งเพิ่มนะ ราคาก็จะได้ราคาแบบน่ารักน่ารักนะคะ ก็ดูกันว่ามีอะไรบ้างนี่ มีเนื้อด้วยตอนนี้มีหนึ่งแถมหนึ่ง ส่วนของหวานนะคะอันนี้จะลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือน่าสนใจมากเลยเนาะ ยี่สิบหก บาท แล้วก็เครื่องดื่มนะคะ ถ้าเป็นแบบนมนมเนี่ยก็จะมี สี่สิบห้า บาท หรือว่าถ้าจะเป็นน้ำอัดลม สามสิบเก้า บาท อ่า แต่ถ้าเป็นน้ำเปล่านะคะ ก็ ยี่สิบเก้า บาท อันนี้ก็เป็นเมนู à la carte นะคะ ที่ขายราคาพิเศษนะ สำหรับคนที่กิน เอ่อ บุฟเฟ่ด้วย ก็จะได้ประมาณราคาแบบนี้ ส่วนอันนี้เป็นเมนูซูชินะคะ ราคาพิเศษเฉพาะลูกค้าที่ทานบุฟเฟ่นะคะ ก็จะมีตามนี้ อ่ะให้ดู คร่าวๆนะคะ แล้วก็จะมีเมนูพวกนี้ด้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องลองสุ่มสั่งมาดีกว่าเนาะ บางได้ใจมากอะ เฟรนช์ฟรายน่าจะกรอบมากเลยเนี่ย มีไส้กรอกเวียนนาไส้กรอกอีสาน เอาอะไรดี เอาหมูบดสาหร่ายละกันสามชั้นสไลด์ค่ะ ลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นกุ้งทอดมี เต้าหู้ปลาแล้วก็มีหมึกด้วยนะ ตอนนี้น้ำซุปกำลังเดือดได้ที่แล้วค่ะ ในน้ำซุปก็จะเต็มไปด้วยเครื่องปรุงนะคะ ก็จะเป็นพวกแบบ รากผักชีกระเทียมอะไรพวกเนี้ย เรามากินกันดีกว่า เรียบร้อยได้แล้วค่ะ มาพร้อมกับน้ำจิ้มนิดนึง ทีนี้เราจะมาชิมนี่ละ เราจะมาชิมไส้กรอกเวียนนากันก่อนละกัน อืม เคอยู่ แต่ไม่ใช่ของอีสาน อันนี้จะไม่ได้เข้าเปรี้ยวเท่าไหร่นะส่วนนี้เป็นไก่น้ำตกแล้วก็อันนี้เป็นไก่ยอลี น้ำซุปนี้ก็จะประมาณว่ากึ่งๆระหว่างชาบูกับจุ่มแซ่บนะคะ สิ่งที่สั่งก็คือนี่เลยเป็นเนื้อท้องแซลมอนซาชิมิหนึ่งที่แล้วก็มีสเต็กหมูดำหนึ่งร้อยกรัมก็เดี๋ยวดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไง อีกอันหนึ่งนะคะก็จะเป็นอันนี้ข้าวหน้าฟัวกราเล็ก เอาล่ะทุกคนมาแล้วค่ะ อันนี้เป็นท้องแซลมอนซาชิมิใช่ไหมเดี๋ยวขอดูแคปทุกคนก่อนนะ อันนี้คือเนื้อท้องแซลมอนซาชิมิในราคา หกสิบบาท แล้วก็อันนี้เป็นข้าวหน้าฟัวกรา ขนาดเล็ก แต่ก็ ก็ทำให้อิ่มได้เหมือนกันนะ สเต็กหมูคุโรบุตะในราคา สี่สิบห้า บาทค่ะ ช็อกโกแลตลาวา ยี่สิบหก บาท มีช็อกโกแลตลาวานะคะ ด้วยความที่เขามาเร็วมาก เรายังกินนี่ไม่ทันเลย แล้วก็เหลือเวลาอีกประมาณ เก้า นาที เราต้องรีบแล้ว เพราะฉะนั้นมาดูก่อนเลยว่า อันนี้ข้างในจะเป็นยังไง เชฟ แอบแข็งนิดนึงนะ เป็นลาวาไหม เกือบเกือบแข็งละ ก็ถือว่าโอเคนะ ใช้ได้อยู่ ตามมาต่อกันที่เนื้อคุโรบุตะเลยนะคะ เราก็ต้องลองชิมดูก่อนว่า รสชาติเป็นยังไง นี่ จิ้มเลย มันก็จะมีบางชิ้นที่มีมันก็แบบเหนียวเหนียวนุ่มๆ แต่บางชิ้นก็คือไม่มีมันก็จะนุ่มๆ ถามว่าโอเคไหม สี่สิบกว่าบาทก็โอเคนะ ใช้ได้ เหลือหกนาที ชิมก่อน ร้อยสี่สิบห้าบาทอะถามว่าโอเคไหม คิดว่าใช้ได้เลย ไม่ ไม่กากอะ นี่ให้ดูชิ้นประมาณนี้นะคะ เนี้ยนะ อ่ะตอนนี้ก็กินอิ่มมากๆแล้วนะคะ สรุปมื้อนี้ก็อยู่ที่ราคา เจ็ดร้อยหกสิบหก บาทค่ะ ก็มีหลายๆอย่างหลายๆอย่างถือว่าร้านนี้ก็โอเคนะ โดยเฉพาะน้ำซุปนะคะ ตอนแรกให้ความรู้สึกแบบแปลกๆอย่างที่บอกไปว่าเหมือนกับชาบูผสมกับอะไรนะ จุ่มแซ่บอะไรเงี้ย แต่ว่าพอตอนหลังที่แบบว่าเริ่มเขาเริ่มได้ที่อ่ะ รสชาติก็แบบโอเคเลย แล้วก็รู้สึกว่าจะมีนี่ด้วยนะ ถ่ายรูปอาหารหรือบรรยากาศในร้าน แล้วก็ เช็คอินคอมเมนต์นะคะ ก็จะได้ชีสหนึ่งที่ด้วย ชีสก็น่าจะหน้าตาเป็นแบบเนี้ยประมาณนี้นะคะ เอาล่ะสำหรับวันนี้นะคะมิกิก็ต้องไปแล้ว ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ แต่ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe ตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็อย่างหนึ่งนะคะ ฝาก ไอ จี ด้วย Mikittykat ค่ะ แล้วก็ Facebook Misasaki in Wonderland ด้วย เราไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ